สวัสดีครับ เอฟ ซี สุบูสุคนครับสุบอลสุแจ มื้อนี้มาพบพ้อกับอ้ายรุตอีกเช่นเคยครับบรรยากาศ เช้าๆตลาดนะครับ หาของอยู่ของกินนะครับมื้อนี้ ของสดๆ หาซื้อกุ้งครับมัน มื้อนี้ เอฟ ซี มาท่องเที่ยวหลายครับบางแสน บางแสน เอ้ย เป็นตะกินครับ โลละร้อยยี่ปลานี่ สดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าหมู่เฮาเลือกเอาเองครับ บรรยากาศจากตลาดอ่างศิลาครับ ปลา ปลาเก๋าทะเล ปลาจาระเม็ด ปลาจาระเม็ดนี่ต้องเอาไปเฮ็ดแช่บ๊วยครับต้องแซ่บ
ราคาโปรพิเศษวันเดียวครับสองกล่องร้อยห้าสิบบาท นี่โปรวันเดียวสองกล่องเอาไปร้อยห้าสิบบาทพอ ราคาโปรวันเดียวสองกล่องเอาร้อยห้าสิบบาทพอไม่สดให้กินฟรีด้วย
เนี่ย
ตลอดอายุขัยการใช้งาน
ตลอดอายุการขาย
ไม่หรอกนี่ร้านใหญ่อยู่นี่ เพราะลุงไม่มีลูกจ้างเจ้าของขายเอง นี่หกสิบยังกินอยู่เลยทั้งที
หอยนางรมครับหอยนางรมสดๆ
นี่หกสิบ
แปดสิบปังปัง
สองกล่องเอาร้อยห้าสิบบาท
สองกล่องร้อยห้า
นี่วันนี้ราคาโปรวันเดียวนะครับสองกล่องร้อยห้าสิบบาทพออยู่ได้สามวันเดี๋ยวไว้ช่องฟิต
ขออนุญาตไทยนะเด้อครับ
วันนี้ราคาโปรพิเศษนะครับสองกล่องเอาร้อยห้าสิบบาทอันนี้หวานมากเหมือนอยู่ในทะเลเลย
เดี๋ยวผมซื้อกุ้งก่อน
จุงร้านนี้จะถูก นี่ร้านนี้ เขาขายเพื่อให้หมดไม่สนใจ
ปลาอยู่วะ
วันนี้ราคาโปรครับสองกล่องเอาไปร้อยห้าสิบบาทพอ
วันนี้
หนุ่มไม่สดหนุ่มกินที่ตลาดยุคไขเลย
ที่จะขาย บรรยากาศนะครับมื้อนี้คึกคืนแห้งครับมื้อนี้ ตลาดนักท่องเที่ยวหลายครับ นักท่องเที่ยวเยอะแยะ มื้อนี้นักท่องเที่ยวหลายแห้งด้วยครับมื้อ
เราขาย
กุ้งสดๆ
นะคะ ท่านใดซื้อหอยแครงนะคะล็อก แอล ยี่สิบนะคะถ้าลืมสินค้าไว้ ให้ติดต่อรับสินค้าของท่านได้ที่ร้านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สดสามร้อยสองร้อย แต่ไส้ยังไงอะ โซนนี้จะเป็นปลาหมึกนะครับ เลือกก็โหลดนะครับ โหลดปลาหมึก โอ้มื้อนี้ตลาดคึกคักแฮง นักท่องเที่ยวหลายนะครับมัน นักท่องเที่ยวเยอะแยะ มาเที่ยวบางแสน เจ๊ น้ำจิ้มหน่อย มาทุกครั้งก็มาอุดหนุนทุกครั้งนะครับน้ำจิ้ม เอาเนี่ยสามสิบ บรรยากาศโอ้นักท่องเที่ยวหลายนะมึง ตัวนี้จะเป็นของแห้ง ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ วันนี้พามาเมืองตลาดนัดนะครับ อ่างศิลา ของสดๆถูกๆ เรา มื้อนี้จะพิเศษจักหน่อยหนึ่งเพราะว่า นักท่องเที่ยวเขามาหลายแห่งไหม สดๆ กุ้งสดสด มื้อนี้ เอฟ ซี มาเที่ยวบางแสนหลายนะครับ คนเต็มหลายนะครับ เพราะว่าที่เป็นโซนชายหาดบางแสน
หยอกก็แหละก็เขินอีก
ตอนนี้แกะเรียบร้อย ก็จะใช่ยังไง
ย่างมาซื้อมาบ่า
ไซส์ใหญ่ๆอย่างเดียว
ฮะ
นักท่องเที่ยวหลายครับ วนไปวนมานะครับ หามังกุ้งกันนะ สามสี่สามสองแปด เอาอันนี้โลนึงโลนึงหนึ่งโลหนึ่งโล แถมในจังหน่อยก็ได้ดอก